สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็อยู่ผมในรายการ Greankung castgaming ครับ <laughs> กับ game คุณจะอยู่รอดใน Five Nights at Freddy's 3 ได้กี่คืนนะฮะ โอเคเรามาลองเล่นกันเลย
วันนี้น่าเก่งอังกฤษเชียว
คุณได้งานใหม่คือ
งานอะไร
อะไร เป็นรปภร้านพิซซ่า
โอเคทำก็ได้
โดยต้องเฝ้าร้าน5คืน คืนแรกคุณจะทำอะไรก่อน เจอเงากล้อง เจอเงาที่แคม9คุณจะทำอะไร ยินดีด้วยคุณจบแล้วหนึ่ง คืนที่สอง คุณเจอคนยืนอยู่คุณจะ ส่งเสียงไปแคมยินดีด้วยผ่านคืนสาม เจออะไรเนี่ย
ปิดช่องลม
ปิดช่อง เห็นอะไรในกล่อง
ของเล่น
เปิดกล้อง ยี่ผ่านคืนสี่ เจออะไรเดินหน้าที่หก เปิดกล้อง <laughs> กูไม่เชื่อมึงไป
ดูได้ถึงคืนสี่
เย่4คืนก็ยังดี ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บานเจ้ จุ๊บจุ๊บ